คลอดแล้วทายาทรุ่นที่สี่ตระกูลมาลีนนท์น้องเหมียวหมี่ลูกพ่อมาวินแม่ตู่ปิยวดีจ้ำม่ำน่ารักมากเกิดมาปุ๊บก็กลายเป็นขวัญใจทุกคนปั๊บ
กี่ล้านดวงดาวก็ไม่เท่ากับใจที่มีให้เธอกี่ล้านนาทีก็
สมการรอคอยสุดๆ โดยเฉพาะพ่อแม่ป้ายแดงที่เห่อลูกหนักมาก ยิ้มไม่หุบกันเลยทีเดียว ซึ่งหนูน้อยก็กินเก่งเลี้ยงง่าย แม่ตู่มีน้ำนมให้ลูกสาวเข้าเต้าได้ตั้งแต่วันแรกเลย คุณแม่สุดยอดจริงๆ ด้านพี่พยาบาลก็ confirm อีกเสียงว่าหนูน้อยเหมียวหมี่นอนหลับดีถ่ายคล่อง ไม่ค่อยร้องแต่ร้องทีเสียงดังกังวานมาก ที่สำคัญสาวน้อยชอบอ้อนปะปีมาวิน ถ้าศพคือละมุนไม่ไหว พ่อใจละลายก็งานนี้แหละค่ะ แต่ห้ามเรียกหนูว่าซาลาเปาเด็ดขาด ไม่งั้นมีเปล่งเสียงโชว์ลูกคอแน่
ซาลาเปา
แม่หรือลูก
ลูกค่ะโอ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 เคโอเคโอเคอืม
โอ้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 อย่าว่าหนูซาลาเปา
โอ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 เคโอเคไม่ว่าไม่ว่าซาลาเปาโอไม่ว่า
อย่าว่าหนูซาลาเปา
โดยสาวน้อยก็คลอดณโรงพยาบาลเมดพาร์คตัวใหญ่สุดในวอร์ด สังเกตเห็นง่ายสมกับที่พ่อมาวินพาแม่ตู่ไปตะเวนกินอาหารอร่อยๆไม่หยุด ตั้งแต่ตอนท้องจนคลอดเลยก็ว่าได้ โดยทั้งคู่ก็เป็นพ่อแม่ที่ตั้งใจจะมีลูกมากๆ เตรียมร่างกายเตรียมจิตใจตอนท้องพ่อมาวินก็คอยดูแลคุณแม่ตู่เป็นอย่างดี เที่ยวกอดเที่ยวหอมลูกสาวผ่านท้องคุณแม่ ขณะที่ตู่ปิยวดีก็ถือเป็นแม่วัย สี่สิบหก กะลัดที่แข็งแรงและสดใสเกินต้าน โมเมนต์ในห้องคลอดถึงคุณแม่จะเพิ่งคลอดลูกสาวไปไม่กี่นาที แต่แม่ตู่ก็ยังดูยิ้มแย้มและเปล่งปลั่งเป็นอย่างมาก นาทีฟังเสียงลูกสาวเป็นครั้งแรก ก็ชวนยิ้มตาม นี่แหละน้ำตาแห่งความสุขอย่างแท้จริง
โอ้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 ร้องดังร้องดังร้องดังใหญ่เลยร้องดังใหญ่เลย
โอ้ร้องดังมาก
ร้องดังใหญ่เลย
แถมชื่อลูกสาวก็ยังเก๋กูดไม่ซ้ำใครอีกด้วย ทำเอา เอฟ ซี มาวินฟินเฟอร์แทบอดใจรอน้องเหมียวหมี่ไปตะลุยกินของอร่อยกับพ่อแม่ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ที่แน่ๆเห็นแววนักชิมมาตั้งแต่แบเบาะเลย หรือจะมาเอาดีด้านเบื้องหลังเหมือนคุณแม่ก็ย่อมได้ มีสายเลือดผู้จัดละครอยู่เต็มเปี่ยม นับว่าเป็นหนูน้อยที่มีบุญวาสนาคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดจริงๆ ขนาดเกิดมาได้แค่หนึ่งวัน พี่ป้าน้าอาและคนในวงการบันเทิงก็พากันถือกระเช้ามาแสดงความยินดีไม่หยุดแล้ว ซึ่งเส้นทางรักของตู่และมาวินนั้นก็ยิ่งกว่าละครช่องสาม พอโอปป้านั้นปิ๊งตู่ตั้งแต่เห็นกันครั้งแรกที่ร้านหมอฟัน พอรู้ว่าเป็นลูกนายก็ไม่ถอยใจสู้สุดๆ พิสูจน์ตนเองทุกอย่างจนกลายเป็นที่ยอมรับ
เจอที่ร้านหมอฟันฮะกำลังเดินสวนกันตรงบันไดพอดีก็เห็นโอ้โหผู้หญิงผู้หญิงคนนี้ขาวจั๊วตัวหอม
แล้ว ซึ่งบันไดมันแคบ พอมัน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  มัน
ต้องชื่นชมในรักแท้ของเขาคนนี้จริงๆ แถมมาวินก็ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อบ้านใจกล้า แต่มักจะถูกเมีย shot feel กลับอยู่บ่อยๆ เป็นคู่ที่ดูแล้วทำเอา เอฟ ซี ยิ้มตาม
Cheat day อาทิตย์ละวันพอ
เห็นชีสทุกวันนะ ขอนั่นหน่อยนึง ขอนั่นสักนิดนึง
เธอมาลองท้องไหมล่ะ
ฉันลองท้องมาจากบ้านแล้วอิ่มอยู่เนี่ยคนละลองแล้ว <laughs> ล้อเล่น
ยิ่งไปกว่านั้นตู่และมาวินก็ยังวางแผนการใช้เงินในบ้านแบบหารสอง แชร์ทุกอย่างมีลูกก็จะช่วยกันรับผิดชอบไม่ปัดให้เป็นหน้าที่ของใครคนเดียว วางแผนชีวิตมาดีมาก ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่มือใหม่ทั้งสองคนด้วยค่ะ